ข้าวโพด ฟักทอง หอม ตอนนี้ออมอยู่ที่ตลาดนัด คิดว่า <laughs> ตลาดนัดชาวบ้าน มาดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรบ้าง ในงบ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
มันอยู่รอนั่นล่ะมันหันออกมา พูดว่า
จิ้งหรีด
ทีละเศร้าสามขีดห้า
มีอาหารทะเลด้วย ไม่รู้ มาดูก่อน น้องเหมียว น้องเหมียวกาแฟโบราณระวังหัวแตก มีผักสด เฮ้ย บางแก้ว หมูล้วน
นี่เด้
ไส้กรอกถ่าน ติ๊งติงยี่สิบบาท ค่ะ
อ้าวขอยี่สิบบาท
หมูปิ้งกับไส้กรอก ขายยังไงคะ
ยี่สิบสามสิบได้ค่ะ
ยี่สิบ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะเดินวน ตรงนั้นแล้วก็กลับ เฮ้ยมีมาม่าด้วย อยากกิน ระวังหัว ค่ะ อะไรนะ
ตลาดมีวันไหน
ใช่ ตลาดนี้วันไหน <laughs> เข้าไปแล้ว
เอาไปไหมยางของแม่ก่อนเจ๊เลยว่าแม่นเลยจะเอา เก้าบาทค่ะ
กระเจี๊ยบ
ใช่ ทางไปป่ะเนี่ย
น้ำมะตูม
สิบห้าบาทครับ
ข้าวโพดขายยังไงคะ
มีแก้วสิบกับแก้วยี่สิบครับ
จะเอามะตูม อีกถุงหนึ่ง เอาอะไรดี เก๊กฮวย ตะไคร้ ใบเตย ตลาดเปิดวันไหนบ้างคะ
อันนี้จะมีวันพุธกับวันอาทิตย์ครับ
วันพุธวันอาทิตย์
ใช่ครับ
ถึงกี่โมงคะ
ก็ หกโมงอะไรประมาณ
อ๋อ หอม นี่ได้น้ำตะไคร้อุ้ยน่ารักอ่ะ ตลาดนี้แบบราคาตะมุตะมิ เหมาะสำหรับเด็กๆ เดี๋ยวจะไปชิมกันนะคะ ตอนนี้ต้องถือระวังเพราะว่ามันจะหก ปรากฏว่าสะดุดล้มไม่ได้กิน นี่ ชิมขนมครกก่อนเลยละกัน มีอะไรบ้างนะ อันนี้ชุดละยี่สิบบาทนะคะ เปิดมา ว้าว อันนี้แครอทอู้ข้าวโพด ฟักทอง หอม ไม่มี <laughs> ไม่มีไส้ ไส้กะทิ แล้วก็เผือก ว้าว เดี๋ยวออมจะมาชิมนี่ข้าวโพดแล้วกันค่ะ กลิ่นกะทิ อืม อร่อย ละลายเลย กรุบๆ แล้วก็ละลายในปากเลย ฟักทองค่ะ อืม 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 แป้งบาง กรอบตรงขอบๆนะคะ อืม อืม ไส้ก็นุ่ม อืม หอมมาก เดินผ่าน หอมมาแต่ไกลนะคะ ก็เลยจัดมาสักหน่อย อืม หอมมาก อืม
หน้าตา
อืม หวาน กลมกล่อม หอม เนย นม ข้าวโพดก็กรุบกรุบอืม อร่อย กำลังดี อืม อร่อยอ่ะ หอมเนยอ่ะ
สี่คำผ่านไป
<laughs> โอเคพักก่อน ต่อไปเอาปลาปลาอันนี้แล้วกันค่ะ เพิ่งเคยเห็น หมูปิ้งรสเผ็ด ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ตอนนี้มันก็ปนกันอยู่ ระหว่างธรรมดากับเผ็ด ไม้ละห้าบาทโอ้กินตอนเช้าสองไม้ก็อิ่มแล้วนะคะ <laughs> กินธรรมดาก่อนนะกันค่ะ อร่อยอ่ะ อืมมันกลมกล่อมหอมอ่ะ มาอันนี้แบบเผ็ดนะคะ อืมเผ็ด เผ็ดปลายๆไม่ได้เผ็ดมาก เผ็ดแบบ มันแค่ขึ้นจมูกค่ะ แต่มันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดร้อน เด็กน้อยกินได้ค่ะ อืมอร่อยนุ่มด้วย ทั้งสองอันเลย อืม ติดต่อได้นะคะ ป่ะ วิธีการกินนะคะ ก็มีหลายแบบค่ะ ถ้าเราจะ <laughs> ถ้าเราจะเจาะแบบนี้เลยก็ย่อมได้ค่ะ หรือว่าเราจะกัดตรงนี้ก็ย่อมได้ค่ะ หรือว่าจะ ละเมียดละไมหน่อยก็แกะ ตรงนี้แล้วกันนะคะ
จะให้เวลาครึ่งชั่วโมงในการแกะ
เดี๋ยวออมลองแกะดูแล้วกันค่ะ นี่ก็แค่นี้เอง
เอาได้
เห็นไหมออกแล้ว เขาก็ออกแบบมาให้เราแกะง่ายอยู่นะคะ นี่ ได้แล้ว ปรากฏว่าหลุดมือ หลุดมือไม่ได้กิน หวานกำลังดี เดี๋ยวเราจะไป เดินซื้อหมูปิ้งนะคะ ไม้ละห้าบาท สี ไม่ใช่สี <laughs> รสเผ็ดนะคะ เมื่อกี้ลองชิมแล้วคืออร่อยมากๆ ก็เลยเดี๋ยวขอแวะไปเนี่ยเหลือสี่สิบบาทสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อหมูปิ้ง กลับไปขอนแก่นค่ะ โอเคค่ะ ไม่รู้ไปเนี่ยจะหมดแล้วหรือยังนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเอาไปร้านหมูปิ้งนะคะ หมูปิ้ง ไม้ละห้าบาท ว้า ว้า เดี๋ยวจะมาชิมเลยนะคะ วิแต่เพิ่งออกจากเตาเลย อันนี้รสเผ็ดนะคะ น่าจะเผ็ดมาจากพริกไทยค่ะ สุกหรือยัง โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปกับ ตลาดชื่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว อยู่มหาสารคามนะคะ
สอนสอน
อะไรสักอย่างซอนๆอะไรสักอย่างนะคะ
ใช่ถามเรื่องตลาด
ก็ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปนี้ ขอตัวขับเดินทางต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย